ครับสวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนนะครับ แล้วก็ชั้น นักเรียนชั้นป .6 นะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเรียนกันในส่วนของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ เรายังอยู่ในสาระที่2กันอยู่นะครับว่า เนื้อหาป .6 จะเยอะมากนะครับ เพราะนั้นคุณครูจะให้ใบงานนักเรียนเป็นเยอะพอสมควรนะครับ เราอยู่สาระที่2นะครับในวิชาสังคมมีหมด5สาระนะครับ เราจะเรียนสาระที่1สาระที่2สาระที่3สาระที่5นะครับสาระที่4เนี่ยผมเรียนกับครูฟิล์มนะครับในส่วนของประวัติศาสตร์นะครับสาระที่4เราอยู่สาระที่2สาระที่3และสาระที่5นะครับอ่ะมาดูสาระที่2ป .6 นะครับสเสือ 2.2 ป .6/1 นะครับก็เรื่องการบริหารราชการแผ่นดินนะครับก็ตรงนี้จะเขียนชื่อนักเรียนก่อนชื่อและนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้นักเรียนมาดู การศึกษาเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินนะครับเราจะเรียนเป็นแผนผังนะเรียนเป็นแผนผังนะครับดูแผนผังก่อนแผนผังระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยการปกครองของรัฐบาลนะครับโดยการนำของรัฐบาลนะครับโดยรัฐบาลนั้นแบ่งการปกครองออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับคุณครูของมูฟตัวเองมูฟตัวเองขึ้นข้างบน แบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันก็คือส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคและก็ส่วนท้องถิ่นนะครับส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่นนะครับ3ส่วนนี้ขึ้นตรงกับทางรัฐบาลนะรัฐบาลเป็นองค์กรหนึ่งที่บริหารประเทศทั้งประเทศทั้งประเทศนะครับ แล้วก็แบ่งการปกครองออกเป็น3ส่วนด้วยกันคือ ส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นนะ ออกข้อสอบนะว่าการแบ่งรัฐบาลการแบ่งการบริหารประเทศเนี่ย บริหารแผ่นดินน่ะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนอะไรบ้างนะครับเพราะนั้นครูจะเน้นอยู่ว่าส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นนะครับ ทีนี้ มาดูส่วนกลางก่อน การบริหารราชการส่วนกลางเนี่ยมีสำนักงานหรือหน่วยงานอะไรขึ้นตรงกับตรงนี้นะครับคือ1ลอกตามไปเลยก็ได้ครับมีสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับอันนี้นะ สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ2กระทรวง3ทบวงนะครับนักเรียนลอกตามได้เลยนะครับลอกตามได้เลย คุณครูเขียนไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับครูเขียนไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะครับมา มีสำนักนายกรัฐมนตรีมีกระทรวง แล้วก็มีทบวงอ่านว่าทบวงนะทบวงเนี่ยอ่านว่าทบวงนะครับ นี่อยู่ส่วนของส่วนกลางนะ ที่กรุงเทพนะครับ มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารหลักของประเทศนะ ทีนี้มันมี4ส่วนใช่ไหมส่วนที่4คือกรม มีกรมด้วยนะครับนี่คือแถวแรก การปกครองการบริหารราชการมีอยู่4ส่วนในการก็คือสำนักนายกรัฐมนตรีมีกระทรวงต่างๆนะครับในกระทรวงก็มีทบวง และส่วนย่อยๆของทบวงก็มีกรม นะครับทบวงต่างๆก็มีกรม นะครับ โอเคไหม โอเคนะครับในส่วนของการบริหารและการส่วนกลางนะครับ ของเราก็ถ้าเกิดกระทรวงของเราขึ้นกับกระทรวงอะไรครับกระทรวงศึกษาธิการทบวงอะไร การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการขั้นพื้นฐานอีกย่อยครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้คือระดับกรม นะครับนักเรียนมาดูในส่วนของภูมิภาค ส่วนภูมิภาคก็คือในระดับจังหวัดจังหวัดใหญ่สุด แล้วมาแต่ละจังหวัดมีอำเภอ แต่ละอำเภอมีตำบลแต่ละตำบลมีหมู่บ้าน นะครับดูหมู่โรงเรียนเราอยู่หมู่9หมู่บ้านหมู่9นักเรียนบางคนอยู่หมู่7บางคนอยู่หมู่5บางคนอยู่หมู่4หมู่2นะครับแต่ละหมู่บ้านมี ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับแล้วแต่ละหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านรวมกันเป็นตำบล เอาขึ้นเป็นตำบล นะครับเราอยู่ตำบลอะไรลูก เราอยู่ตำบลบึงปะทูใช่ไหมครับระดับตำบลและแต่ละตำบล นะรวมกันเป็นอำเภอเราอยู่อำเภออะไรครับอำเภอบรรพตพิสัยเนาะและแต่ละอำเภอรวมกันเป็นจังหวัด นี่คือการ บริหารราชการส่วนภูมิภาคนะแบ่งออกเป็นจังหวัดนะครับอำเภอตำบลแล้วก็หมู่บ้านนะครับ ทีนี้การท้องถิ่น การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ในตำบลเราเป็นอบต.อบต.คือองค์การบริหารส่วนตำบลคุณครูขอมูฟตัวเองไปที่หน้าส่วนกลางก่อน นะครับ ทีนี้ขึ้นก็จะแบ่งเป็นอบต.นะครับก็จะเป็นในส่วนของเทศบาล การปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนว่า แบ่งออกเป็นเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็องค์การปกครองในรูปแบบพิเศษ นะครับ องค์การปกครองในรูปแบบพิเศษเนี่ย เดี๋ยวจะพูดอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็คือการบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยแบ่งออกเป็นอยู่4ส่วนด้วยกันนะครับก็คือเทศบาลฟังดีนะเทศบาล อบต.อบจ.นะครับอันเนี้ยเขาเรียกเทศบาลอันนี้อักษรย่อนะอบางปปาตอเต่านะครับตอเต่านี่คือ ตำบลย่อมาจากตำบลนะ ย่อมาจากตำบลอบตเนี่ยตอเต่าเนี่ย นะครับย่อมาจากตำบล นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่คืออบจ.
อบจ.นะครับ เป็นขึ้นอยู่กับจังหวัดจอจานมาจากจังหวัดนะครับคำถามว่า ในหนึ่งจังหวัดมีอบจ.กี่ องค์กรกี่หน่วย มีหน่วยเดียวไง เป็นการบริหารของจังหวัดเพราะนั้นจังหวัดใครจังหวัดนั้นเพราะฉะนั้นอบจ.คือมีจังหวัดละ1จังหวัด1องค์กรเท่านั้นนะครับแต่ส่วนตำบลเนี่ย ในจังหวัดนั้นมีหลายตำบลสามารถมีหลายที่ ก็ได้นะครับนี่คือการ ปกครองส่วนจังหวัดส่วนอบจ.นะครับทีนี้การปกครองในรูปแบบพิเศษเนี่ยในประเทศไทยเรานะครับมีอยู่2ส่วน2ส่วนเท่านั้น ก็คือ จังหวัด ไม่ใช่ว่ากรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานคร พูดจริงๆว่ากรุงเทพมหานครไม่ใช่จังหวัด ไม่ใช่จังหวัดนะแต่เขาอนุโลมให้เป็นจังหวัดนะครับเป็นการปกครองรูปแบบพิเศษ นะครับเห็นไหมครับว่า คำว่าจังหวัดเนี่ย มันอยู่ในส่วนของภูมิภาค แต่กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นนะและเป็นการปกครองรูปแบบพิเศษ นะครับนี่จังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่ในรูปแบบพิเศษสังเกตว่าจะมีการเลือกตั้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพ เลือกตั้งสกสมาชิกกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เมืองพัทยา ไม่ใช่จังหวัดนะเป็นเมืองนะครับเมืองพัทยาเมืองพัทยานี้อยู่ที่ อะไรเอ่ยอยู่ที่จังหวัดอะไรครับพัทยาอยู่ที่จังหวัด เป็นการปกครองพิเศษเลยนะครับมี เหมือนทั่วไปก็คือมีนายอำเภอ มีผู้ว่าราชการจังหวัดมีอะไรแต่เป็นการปกครองรูปแบบพิเศษ เพราะอะไรเพราะกรุงเทพมหานครกับเมืองพัทยาประชากรเยอะ นะครับเลยต้องจัดตั้ง การปกครองในรูปแบบพิเศษขึ้นมานะครับอันนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะลอกเสร็จหมดยัง ลอกเสร็จหมดยัง ลอกให้เรียบร้อยนะครับลอกเลยอนุญาตให้ลอกนะครับ หยุดคลิปแล้วก็ลอกขยายจอก็ได้นะครับอ่ะ นี่คือ โดยสรุปนะอ่ะสรุป การปกครองราชการแผ่นดิน การปกครองโดยรัฐบาลซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็นอยู่กี่ส่วน3ส่วนด้วยกันคือการปกครองส่วนกลางได้แก่สำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆทบวง แล้วก็ย่อยของทบวงคือกรมนะครับส่วนการปกครองส่วนภูมิภาคอันดับที่2คือจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้าน และการปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นการปกครอง ที่ไม่ขึ้นกับส่วนภูมิภาคและส่วนกลางนะครับมีได้แก่อะไรบ้าง1มีเทศบาลมีอบต.มีอบจ.และมีการปกครองส่วนพิเศษพื้นที่พิเศษซึ่งมีอยู่แค่2ส่วนด้วยกันก็คือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา2ส่วนด้วยกันนะครับโอเค อ่ะทีนี้มาตอบคำถามด้านล่าง4ข้อเขาบอกว่า ผู้บริหาร ราชการส่วนท้องถิ่นได้ มาโดยวิธีการอะไรครับเลือกตั้งของประชาชนอันนี้ตรงนี้เขียนผิดนะขาดงองูไปตัวหนึ่งนะครับขาดงองูไปตัวหนึ่งนะครับ เลือกตั้งของประชาชน นะครับ การเลือกตั้งของประชาชนนะส่วนท้องถิ่นนะครับจากที่ผ่านมาแล้วมีเสื้อ ปลายเดือนที่แล้วนะครับวันที่28พฤศจิกายนมีการเลือกตั้ง อบต.นะครับเป็นการเลือกตั้งของประชาชนของหน่วยงานนั้นๆของ องค์กรนั้นๆนะครับของตำบลนั้นๆนี่คือการเลือกตั้งนะครับ การบริหารของ ราชการส่วนกลางก็พวกสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆเนี่ยได้มาจากอะไรได้มาจากการแต่งตั้ง ของกระทรวงมหาดไทย นะครับส่วนกลางนะครับได้มาจากการแต่งตั้งจากกระทรวงมหาดไทย นะครับพวก ทบวงกรมนาย สำนักนายกรัฐมนตรีอะไรพวกนี้นะครับมาจากการแต่งตั้ง โดยกระทรวงมหาดไทย นะครับ ทีนี้อันดับ3ผู้บริหารของกรุงเทพมหานครคำว่ากรุงเทพมหานครที่ครูสอนไปแล้วนะครับเป็นการปกครองแบบไหนแบบท้องถิ่นนะ การปกครองของ ท้องถิ่นดิคุณครูเขียนอะไรมาเนี่ยท้องถึงท้องแทงอะไรเนี่ย ถอถุงสระอีไม่เอกนอนหนูการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะ นักเรียนไม่เห็นเพราะว่าคุณครูบังคุณครูหลบก่อนโอเค นะครับผู้บริหารกรุงเทพมหานครเป็นรูปแบบของท้องถิ่นนะพัทยานี่เหมือนกัน ท้องถิ่นเหมือนกันตรงนี้นะครับ ผู้บริหารของกรุงเทพมหานครคือใครคือ ผู้ราชการต้องขาดคำว่าอันนี้พิมพ์ผิดตลอดเลย ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไม่มีคำว่าจังหวัดนะครับ อันนี้คุณเขียนใหม่เลย ผู้ว่า กรุงเทพ มหานคร มหานคร ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนี่คือ ผู้บริหารของกรุงเทพนะ แต่ถ้าเกิดเป็นจังหวัด เขาเรียกว่าผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการ จังหวัด จังหวัดนนทบุรีนครสวรรค์นครสวรรค์ จะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นแต่เกิดผู้ว่าของจังหวัดแต่ละจังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพและพัทยาจะใช้คำว่าผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับตำแหน่งคนละคนกันนะโอเคนะ ครับ แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นการปกครองส่วนภูมิภาค แต่ผู้ว่ากรุงเทพเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นแตกต่างกันนะครับ ทีนี้ผู้บริหารเมืองพัทยาคือใครคือนายกนะครับไม่ใช่ผู้ว่า ไม่ใช่ผู้ว่าเมืองพัทยานะต้องใช้คำว่านายกนะครับเพราะว่าเมืองพัทยาไม่ใช่จังหวัด นะครับต้องเมืองพัทยาเป็นแค่อำเภอนะครับเพราะฉะนั้นใช้คำว่านายกเมืองพัทยาแต่ถามว่า นายกเมืองพัทยามีนายอำเภอไหม มีนายอำเภอเมืองพัทยานะครับแล้วก็มี ผู้บริหารคือนายกเมืองพัทยาอีกคนหนึ่ง นะครับ โอเคไหมครับสำหรับใบงานสเสือ 2.2 ป 6.1 เรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน นะครับนักเรียนคลิกกระดาษกลับมาในหน้าที่2นะครับหน้าที่2เรียนเรื่องอะไรเอ่ย การมีส่วนร่วม กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย นะครับอันนี้ป 6/2 แล้ว 6/3 ตรงนี้นะครับโอเค ใบนี้เนาะนะครับเดี๋ยวให้เรียนเขียนชื่อและนามสกุล ชื่อนามสกุลเลขที่เรียบร้อยนะครับเหมือนการเขียนทั้งสองใบเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเวลาให้คะแนนเนี่ยให้ไม่ค่อยถูก นักเรียนไม่ค่อยเขียนชื่อมาครูก็อ่านลายมือไม่ออกเพราะว่าบางที นักเรียนเขียนเองบางทีผู้ปกครองก็เขียนให้แต่อย่าลืมว่านักเรียนใบงานทุกใบนักเรียนต้องระบายสีด้วยนะคุณครูให้สีไปนะครับระบายสีคุณครูจะได้มีคะแนนสีให้นะครับโอเคมาต่อ กิจกรรมใดบ้างที่แสดงถึงการส่งเสริมประชาธิปไตย นะครับ ลอกตามเลยนะครับ1มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะ นี่ข้อ1เลย ส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยนะครับ2รณรงค์ให้คนในท้องถิ่นออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นะครับ ข้อ2นะ3รณรงค์อย่าให้มีการ ซื้อขายสิทธิ์ ซื้อขายเสียงไม่ว่าเป็นการเลือกตั้งระดับใดนะครับ 4มีส่วนร่วม กิจกรรมสาธารณประโยชน์ของท้องถิ่นที่จัดขึ้นนะครับมีการส่งเสริมประชาธิปไตยนะส่วนร่วม ท้องถิ่นที่จัดขึ้นนะครับแล้วก็รับฟังข่าวสารที่ถูกต้องจากทางราชการโดยไม่ตกเป็นเครื่องมือของผู้ไม่หวังดีนะครับอันนี้คือกิจกรรมที่แสดงถึงความ การส่งเสริมประชาธิปไตยนะครับมี5ข้อด้วยกันนะครับเดี๋ยวลอกตามไปเลยตามใบงานตัวนี้นะครับอนุญาต ลอกตามไปเลยระบายสีด้วย ระบายสีด้วยนะครับระบายสี ระบายสีด้วยนะมีสีไปให้อะไรไปให้นะครับ ทีนี้มาดูจงเติมคำที่ถูกต้องลงในช่องว่างนะครับ ข้อ1นะครับการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในเวลา 8 นาฬิกา และจะปิดหีบเขาเรียกปิดหีบยุติการเลือกตั้งนะครับทีนี้ปกติมันจะเป็นเวลาบ่าย 3:30 หรือ 15:30 น.นะครับแต่เดี๋ยวนี้ มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลใหม่ การเลือกตั้งแต่ละครั้งเวลาปิดหีบจะไม่เหมือนกัน นะครับบางสถานที่เราเรียนต้องดูประกาศให้ดีนะว่า ลักษณะการปิดยกเลิกยุติการเลือกตั้งเนี่ย มันจะ หมดเวลาเท่าไหร่นะครับจากล่าสุดที่ผ่านมาแล้วเลือกตั้งอบต.ของเรานะปิดหีบเวลา 17 นาฬิกาคือ 5 โมงเย็น คือ 5 โมงเย็นแต่ถ้าเกิดการเลือกตั้งอื่นๆน่ะ ต้องดูว่าเขาจะยุติเมื่อไหร่บางที่ก็บ่าย 2บางทีก็ 15 นาฬิกาบางทีก็ 15 ครึ่ง แล้วแต่นะครับนักเรียนดูเวลาดูอะไรให้ดีนะครับถ้าเกิดไปผิด หมดสิทธิ์การเลือกตั้งตรงนั้นนะครับเพราะนั้น นักเรียนต้องไปให้ถูกต้องนะครับ ทีนี้ข้อ2เขาบอกว่าการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งควรนำเอกสารสำคัญอะไรไป1บัตรประชาชนใบเดียวเลยเอาบัตรประชาชนไปเพื่อแสดงว่า นักเรียนเป็นหรือคนนั้นเป็น คนไทยสัญชาติไทยมีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งตามกฎหมายเนี่ยก็คือผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งคือเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย นะครับ อะไรที่สามารถบ่งบอกว่าเป็นสัญชาติไทยได้มากก็คือบัตรประจำตัวประชาชน นะครับนี่คือ บัตรประจำตัวสำคัญเลยใครทำหายแล้วเนี่ยมีความผิดด้วยนะ มีความผิดตามกฎหมายด้วยครับบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย นะครับ ต่อ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีอายุ18ปีบริบูรณ์ ในวันที่1ของปีที่มีการเลือกตั้ง18 ปีบริบูรณ์ตัวเดิม 18 ปีบริบูรณ์ตัวเดิม จริง นะครับแต่ เดิมทีจะนับในวันที่1 มกราคมของปีพ.ศ. นะครับแต่บางที่นักเรียนต้องดูว่าแต่ละการเลือกตั้งน่ะมีการเปลี่ยนแปลงนะบางที่เขาจะใช้ ปีพ.ศ. ในการ คัดแยก บางปีก็คือใช้อันนี้เลยณวันที่มีการเลือกตั้ง หมายความว่าอย่างไรเขาจะนับถึงวันที่การเลือกตั้งว่าถึงวันเลือกตั้งปุ๊บควรอายุ18ไหม ถ้าถึง18ปุ๊บใช้สิทธิ์ได้เลยแต่ถ้าไม่ถึง18ไม่ให้ใช้ นี่คือ มีการ เปลี่ยนแปลงข้อมูลนิดหน่อยนะครับในส่วนของ สิทธิ์เลือกตั้งนะครับแต่คือ18ปีบริบูรณ์เนี่ยโอเคสำคัญเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขตัวนี้จะต้องเป็น18อยู่แล้วนะครับแต่จะนับถึงวันที่เท่าไหร่ต้องดูว่าเหตุการณ์นั้นๆเขาเปลี่ยนแปลงหรือไม่ นะครับโอเค ต่อไปนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นเป็นเวลาไม่น้อยกว่า90วันอันนี้ถูกต้องนะครับ ต้องอยู่ในทะเบียนบ้านหลังนั้น ไม่น้อยกว่า3เดือนหรือ90วันถึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยนั้นได้ นะครับไม่ใช่ว่า ฉันย้ายไปอยู่บ้านหลังนี้ฉันก็คือ แต่อยู่บ้านหลังนี้ได้2อาทิตย์อย่างเงี้ย2วันอย่างเงี้ยฉันต้องไปเลือกตั้งตรงนี้ไม่ได้นะครับคุณต้องกลับไปเลือกที่เก่าคุณต้องอยู่บ้านหลังนั้นไม่ต่ำกว่า3เดือนคุณถึงมีสิทธิ์เลือกตั้งในสิทธิ์ของ หน่วยนั้นหน่วยที่พื้นที่ที่คุณย้ายไปอยู่ตรงนั้นได้ นะครับอ่ะ บุคคลต้องห้าม ข้อตอบคุณครูข้ามผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยต้องมีหรือแปลงสัญชาติเป็นสัญชาติไทยเนี่ยต้องเป็นคนไทยแล้วไม่น้อยกว่ากี่ปี5ปีนะครับคุณต้องเป็นคนไทยมีสัญชาติไทยไม่น้อยกว่า5ปี นะครับคุณถึงมีสิทธิ์เลือกตั้งได้ นะครับนี่คือกฎหมายนะ5ปีนะ อ่ะข้อสุดท้ายเขาบอกว่าบุคคลต้องห้ามไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมีได้แก่ใครบ้างบุคคลต้องห้าม ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้แก่ใครบ้างครับ1คนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สามารถ พวก เนี่ยประมาณเนี้ยไม่สมประกอบประมาณเนี้ยคือพวกเนี้ยไปห้ามไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลยนะครับ2ภิกษุสามเณรนักพจน์นักบวชเนี่ยพวกเนี้ย เป็นทางสายกลางไม่สามารถไปเลือกตั้งได้อะไรได้นะครับ แต่ไม่ใช่บอกอุ้ย เบอร์นี้ไม่ชอบเลยฉันเลยไปบวช ไอ้ตอนเลือกตั้งนี้เลยไม่ได้นะ มันมีกฎหมายห้ามอีกนะ ว่าคุณบวชมานานหรือยังหรือยังนะครับอันนี้คือในส่วนของผู้ต้องห้ามนะอันเนี้ยออกสอบ บ่อยมาก บุคคลต้องห้ามไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเขาจะออกสอบแบบว่าเขายก case study มายกว่าคนนี้มีจิตคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้ สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่ อันนี้ออกสอบนะ บอกไว้เลยนะครับออกสอบบ่อยมากนะครับอ่ะลักษณะของผู้แทนที่ดีอันนี้ ลอกได้เลยนะครับ1ต้องมีความรู้ความสามารถ2เป็นคนดีมีศีลธรรม3มีความเสียสละ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมได้นะครับแล้วก็4มีประวัติและผลงานที่ดีไม่คดโกงไม่ใช่แบบไปโกงเงินโกงอะไรเข้ามาแล้วมาเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ work นะไม่ work นะไม่ดีนะอาจจะทำให้ เพราะว่าอาจจะทำให้หน่วยงานของเราเนี่ยพื้นที่ของเรานั้นเสียหายได้นะครับเขาเป็นผู้แทนเราเป็นผู้แทนที่ของเรา ให้เหมือนกับว่าเราเลือกเขาให้เขาไปทำหน้าที่แทน นะครับอ่ะข้อ5เขาบอกว่าเป็นผู้มีศรัทธาต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะครับก็คือ มีศรัทธามีความต้อง อยู่ในสิ่งในธรรมในส่วนของการปกครองเราในระบอบประชาธิปไตยตรงนี้นะครับนี่คือลักษณะของผู้แทนที่ดีนะครับ อ่ะน่าจะเรียบร้อยนะครับสำหรับใบงานใบนี้เนาะก็จบแล้วนะครับในส่วนของใบงานชั้นป .6 นะครับ ลองให้เรียบร้อยนะเขียนให้ถูกนะไม่ต้องเขียนยึกยึกยือหรือว่าอะไรแล้วผู้ปกครองมันต้องเขียนให้เด็กนะครับให้เด็กทำเองเด็กจะได้อ่านนะครับเป็นไปได้ก็อธิบายให้เด็กทราบบ้างก็ดีนะครับอาจจะแบบว่าผู้ปกครองอาจจะมีเนื้อหาหรือว่าแนวคิดที่ดีกว่าที่คุณครูสอนนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณนัทต้องลาไปก่อนแล้วเนาะเดี๋ยวผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับในคลิปที่7คลิปนี้คลิปที่6นะครับคลิปที่6แล้วนะครับของในวิชาสังคมศึกษา นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้คุณนัทต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ